อี พี ที่ หก ครับผม เคล็ดลับจับคอร์ด sus four ทุกคอร์ดแบบง่ายๆ เหมือนเดิม ไปดูในคลิปเลยครับ คอร์ด sus four นะครับมีวิธีคิดต่างจากคอร์ด sus two ไปนิดเดียวนะครับ อี พี ที่ ห้า ที่ผ่านไปนะครับ ผมสอนเป็นวิธีหาคอร์ด sus two ทุกคอร์ดแบบง่ายๆ อี พี นี้เราจะอิงเอาคอร์ด major นะครับ ใครที่ยังจับคอร์ด major ทุกคอร์ดไม่เป็นไปดู อี พี ที่หนึ่งนะครับ ย้อนไปดูเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนแล้วกัน วิธีง่ายๆ ถ้าเราจะจับคอร์ด sus four แบบง่ายๆเลยนะครับ ให้เราจับคอร์ด major ก่อน เช่นเราจะจับคอร์ด C sus four นะครับ ให้เราจับคอร์ด C major ก่อน ซึ่งมีตัว C E G ใช่ไหมครับ เราแค่เลื่อนตัวกลางขึ้นไปครึ่งเสียงก็จะเป็นคอร์ด C sus four แล้ว ตัวกลางของคอร์ด C major คือตัว E ใช่ไหมครับ ขึ้นไปครึ่งเสียงก็เป็นตัว F เพราะฉะนั้น C sus four ก็เป็น C F G แค่นี้ครับ ไปกันต่อครับ คอร์ดที่ สอง ไปดูคอร์ด A sus four บ้าง จับคอร์ด A major เหมือนเดิม A major มี A C sharp และ E เลื่อนตัวกลางขึ้นไปครึ่งเสียง ตัว C sharp ก็เป็นตัว D เพราะฉะนั้นคอร์ด A sus four ก็จะมี A D E ง่ายไหมครับ ยกตัวอย่างคอร์ด G sus four จับที่คอร์ด G major ก่อนมี G B D ยกตัวกลางขึ้นไปครึ่งเสียง ตัว B ก็เป็นตัว C เพราะฉะนั้นคอร์ด G sus four มี G C และ D ง่ายไหมครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายให้ทุกคนลองพิมพ์คำตอบมาหน่อยนะครับ คอร์ด F sharp sus four มีตัวอะไรบ้าง พิมพ์มานะครับ ตอบในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี ที่ เจ็ด กันต่อครับ